สำหรับชะนีมือดำนะครับ ในประเทศไทยเราเองครับก็พบได้น้อยนะครับ ก็มีอยู่แค่3จังหวัดชายแดนใต้เท่านั้นครับ สวัสดีครับ คลิปที่แล้วครับ เราพูดถึงชะนีมือขาวกันไปแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงชะนีมือดำกันบ้างครับ ชะนีมือดำชื่อภาษาอังกฤษครับนั่นก็คือ Black Handed Gibbon มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Hylobates agilis จะเป็นหนึ่งใน4ชนิดของชะนีที่สามารถพบได้ในประเทศไทย ชะนีมือดำครับ ดั้งเดิมก็เคยถูกจัดให้เป็นชนิดย่อยของชะนีมือขาว เช่นเดียวกับชะนีมงกุฎ แต่เมื่อมีการศึกษาเพิ่มเติมครับ ก็พบว่ามีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ก็เช่นเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกว่า และการแพร่กระจายพันธุ์ จึงได้ถูกจัดให้เป็นชนิดใหม่ครับ ชะนีมือดำตัวผู้มีน้ำหนักเฉลี่ย 5.8 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียเล็กกว่าเล็กน้อยครับ มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 5.4 กิโลกรัม ลักษณะทั่วไปคล้ายคลึงกับชะนีมือขาวมากครับ สีของลำตัวจะมีทั้งสีเทา สีดำ สีน้ำตาล และก็สีน้ำตาลแดง ชะนีมือดำจะแตกต่างจากชะนีมือขาวก็ตรงที่ขนที่มือและเท้าเป็นสีดำ บริเวณกระหม่อมแบนกว่า และมีขนข้างส่วนหัวที่ยาวกว่า ทำให้มองทางด้านหน้าและส่วนหัวเป็นรูปสามเหลี่ยม ในขณะที่ส่วนหัวของชะนีมือขาวดูกลมกว่านั่นเองครับ สำหรับตัวผู้ของชะนีมือดำมีคิ้วขาวที่เชื่อมติดกัน และแก้มทั้งสองสีน้ำตาลอ่อนหรือสีขาว ส่วนมากจะพบเชื่อมต่อกันที่ใต้คาง ตัวเมียคิ้วขาวแยกจากกันและโค้ง ไม่มีส่วนแก้มขาวเหมือนกับตัวผู้นะครับ ชะนีฝูงหนึ่งมีสมาชิกเฉลี่ย4ตัว มาประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกเล็กแล้วก็ลูกวัยรุ่นครับ ชะนีมือดำก็ไม่มีฤดูผสมพันธุ์ที่แน่นอน ซึ่งแม่ชะนีเองครับก็จะตั้งท้องประมาณ 8 เดือน ออกลูกครั้งละ1ตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันเลี้ยงลูก ลูกชะนีจะเกาะอยู่กับแม่จนอายุ 2 ปี ถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ 8 ปี แล้วก็ค่อยแยกตัวออกไปสร้างครอบครัวใหม่ ชะนีก็จะจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวครับ จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ซึ่งก็มีอายุยืนประมาณ 30 ปี ชะนีมือดำครับก็จะชอบห้อยโหนไปตามกิ่งไม้ ใช้ชีวิตเกือบทั้งวันครับอยู่บนต้นไม้สูง ชอบร้องแล้วก็ผึ่งแดดเวลาเช้าตรู่บนกิ่งไม้ ซึ่งจะร้องทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ โดยมีการแพร่กระจายพันธุ์ในประเทศไทย มาเลเซีย จนถึงเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะบอร์เนียว ซึ่งในประเทศไทยเองครับ ก็พบเฉพาะในป่าดิบภาคใต้ตอนล่างที่ติดกับมาเลเซียเท่านั้น ก็พบตั้งแต่ ภาคใต้ของแม่น้ำเทพาในจังหวัดยะลา ปัตตานีจนถึงนราธิวาสครับ ศัตรูของชะนีก็ได้แก่พวกงูเหลือม เหยี่ยว เสือ แล้วก็แมวป่าครับของเช่นเสือลายเมฆ แมวลายหินอ่อน ส่วนภัยคุกคามที่ร้ายแรงครับ นั่นก็คือมาจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการตัดถนนผ่านป่า การถางป่าเพื่อแปรสภาพเป็นไร่เกษตรครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่กาแฟ สวนปาล์มน้ำมัน ซึ่งก็เป็นปัจจัยหลักครับที่คุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยของชะนีมือดำในสุมาตรา นอกจากนี้ยังเป็นที่ต้องการในตลาดค้าสัตว์ป่าด้วยนะครับ จึงมีการลักลอบจับอยู่เสมอ ทำให้พวกมันมีจำนวนที่ลดน้อยลง IUCN ครับ จึงได้จัดชะนีมือดำไว้ในระดับใกล้สูญพันธุ์ และอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่งของอนุสัญญาไซเตส ส่วนในประเทศไทยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ในสวนสัตว์ก็มีนะครับก็เช่นสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์สงขลา สำหรับชะนีมือดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดครับ แล้วก็พฤติกรรมต่างๆครับ ก็จะเหมือนกับชะนีมือขาวเลยนะครับ ซึ่งแต่เดิมครับก็เคยถูกจัดเป็นชนิดย่อยของชะนีมือขาวนั่นเองครับ ในประเทศไทยเราเองครับก็พบได้น้อยนะครับ ก็มีอยู่แค่3จังหวัดชายแดนใต้เท่านั้นครับ ถ้าข้อมูลครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็กดติดตามกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ